นี่คือสคริปต์ความยาวประมาณ 1,000 คำแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดตามรูปแบบที่คุณต้องการสำหรับช่อง Car Wold และไม่มีหัวข้อใด ๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Wold วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับซีดานหรูที่สุดในโลกปี 2025 รถระดับเรือธงที่กำลังกำหนดมาตรฐานใหม่ของความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะรถเหล่านี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือไลฟ์สไตล์ที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่อย่างแท้จริง มาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างที่ติดอันดับซีดานหรูที่สุดในปีนี้ เริ่มจากคันแรก 2025 Mercedes-Benz S-Class ราชาแห่งรถหรูที่ยังคงครองตำแหน่งอย่างมั่นคง ดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูเฉียบคมมากขึ้น ด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่และกระจังหน้าที่กว้างขึ้น เส้นด้านข้างของตัวรถให้ความรู้สึกเรียบหรู ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟ OLED สุดพรีเมียมห้องโดยสารคือจุดเด่นที่สุดของ S-Class หน้าจอ OLED ขนาดใหญ่ระบบเสียง Burmester CD เบาะนั่งนวดได้ระบบไฟ ambient รอบคันรวมถึงระบบ AI ปรับอุณหภูมิและท่านั่งแบบอัจฉริยะ เครื่อง V8 Mild Hybrid ให้พลังนุ่มนวลและเงียบมากราคาของรุ่นปี 2025 เริ่มต้นประมาณ 4.3 ถึง 4.7 ล้านบาทตามตลาดโลก อันดับต่อมา 2025 BMW 7 Series ซีดานเรือธงที่ถูกออกแบบใหม่หมดเพื่อความล้ำสมัยและความหรูหรา กระจังหน้าโดดเด่นไฟหน้าคริสตัลและเส้นตัวถังที่เฉียบคมทำให้รถดูทรงพลัง ห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนเล้าส่วนตัว โดยเฉพาะจอ theater screen ขนาด 31 นิ้วบนเบาะหลังหลังคาไฟเลดแบบพาโนรามาและหนังนัปป้าเกรดพรีเมียมเครื่องยนต์มีทั้งแบบไฮบริด INLINE 6 และ V8 ขับขี่นุ่มเงียบและทรงพลังราคาประมาณ 4 ล้านบาทขึ้นไป ต่อด้วย 2025 Audi A8 รถที่เต็มไปด้วยความสง่างามในแบบมินิมอล ตัวถังเส้นคมชัดกระจังหน้ากว้าง และไฟหน้า HD Matrix LED ห้องโดยสารเน้นวัสดุหรูเช่นไม้แท้หนังระดับสูงและระบบ Audi Virtual Cockpit ที่ล้ำสมัยเบาะหลังมีระบบเอนเต็มรูปแบบนั่งสบายระดับ First Class มีทั้งเครื่อง 3.0 และ 4.0 TFSI ให้ความสมดุลทั้งกำลังและความนุ่มนวล ราคาเริ่มต้นประมาณ 3.4 ถึง 30.6 ล้านบาท ถัดมา 2025 Lexus LS ซีดานหรูที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบที่สุด รถรุ่นนี้ให้ความรู้สึกเรียบหรูภายนอก ส่วนภายในตกแต่งด้วยวัสดุที่ทำมือ เช่นลายประตูแบบโอริเกมิและเบาะหนังระดับสูงที่นั่งสบายมาก ระบบไฮบริด 3.5 ลิตรให้การขับขี่ที่ไหลลื่นและประหยัดพลังงาน ราคาประมาณ 3.2 ถึง 30.5 ล้านบาท อันดับถัดไปคือ 2025 Porsche Panamera 1 ในซีดานที่มี DNA ของรถสปอร์ตมากที่สุดดีไซน์ภายนอกสปอร์ตชัดเจนเส้นตัวถังทรงพลังประตูแบบไร้กรอบและท้ายกว้างห้องโดยสารเน้นความเป็นสปอร์ตหรู มีจอหอลายจุดเบาะโอบกระชับวัสดุระดับพรีเมียมเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ให้แรงม้ากว่า 600 ตัวอัตราเร่งระดับซูเปอร์คาร์ราคาเริ่มต้นประมาณ 4-7 ล้านบาทตามรุ่น ต่อมา 2025 Genesis G90 ม้ามืดจากเกาหลีที่มาแรงมากดีไซน์หรูแบบมินิมอลไฟหน้าท้ายดีไซน์เรียบแต่พรีเมียม ภายในคือความพิเศษที่สุดหน้าจอคู่ Nappa Leather รอบคันระบบกระจายกลิ่น VIP Seat ที่เอนได้พร้อมระบบนวดเครื่อง V6 Twin Turbo ขับลื่นไม่มีแรงสะดุดราคาเริ่มต้นเพียงประมาณ 3 ล้านบาทถือว่าคุ้มค่ามากในระดับรถหรู อันดับที่ 4 2025 Jaguar XJ Electric การกลับมาของรถยุโรปสายผู้ดีในเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวและภายในเต็มไปด้วยความหรูแบบอังกฤษ วัสดุรักโลกและงานประกอบเนียบ เครื่องยนต์มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อให้พลังแรงและวิ่งได้ระยะไกล ราคาประมาณ 3.8 ถึง 4 ล้านบาท มาถึงท็อป 3 แล้วอันดับ 3 คือ 2025 Lucid Air Sapphire ซีดานไฟฟ้าที่เร็วที่สุดในโลกดีไซน์ภายนอกโค้งตามหลักแอโรไดนามิก ดูทันสมัยและเรียบหรูภายในกว้างมีจอสัมผัสหอลายจุดและดีไซน์แบบมินิมอล เครื่องยนต์ไฟฟ้าให้กำลังกว่า 1,200 แรงม้าเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ไม่ถึง 2 วินาทีราคาอยู่ราว 8-9 ล้านบาทเหมาะสำหรับคนที่ต้องการทั้งความเร็วสุดขีดและความหรูแบบล้ำอนาคต อันดับ 2 คือ 2025 BMW i7 ซีดานหรูไฟฟ้าที่อลังการและล้ำที่สุดของ BMW ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นดูหรูและอนาคตภายในเต็มไปด้วยเทคโนโลยี เช่นจอ theater screen เบาะสุดนุ่มระบบ Crystal Control และหลังคาไฟ LED ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์คู่ให้ความเงียบ นุ่มและไกลราคาประมาณ 4.2 ถึง 40.5 ล้านบาท อันดับหนึ่งของปีนี้ 2025 Rolls-Royce Spectre ซีดานไฟฟ้าคูเป้สุดหรูที่หรูที่สุดในโลก ดีไซน์ภายนอกสง่างามภายในทุกจุดทำด้วยมือไม่ว่าจะเป็นหนังไม้หรืองานโลหะ Starry Headliner ให้บรรยากาศหรูหราระดับราชวงศ์ เครื่องยนต์ไฟฟ้าให้พลังเรียบเงียบและสุดคงที่ ราคาประมาณ 14 ถึง 17 ล้านบาทผู้ซื้อโรลส์รอยไม่ได้ซื้อแค่รถแต่ซื้อประสบการณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ ปี 2025 คือปีที่ตลาดซีดานหอหรูมีการแข่งขันสูงที่สุด ทุกแบรนด์นำเสนอความพรีเมียมเทคโนโลยีใหม่และงานประกอบที่ดีที่สุด หากคุณชอบความเงียบความล้ำความเร็ว หรือความหรูแบบเหนือระดับรายชื่อทั้งหมดนี้มีให้ครบทุกความต้องการ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปขอบคุณที่รับชม Car World ต้องการ 10 Title บวก 200 Hashtag ภาษาไทยไหมครับ